วันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวกินเองค่ะ เนื่องด้วยแถวบ้านป้านะคะ ในหมู่บ้านเนี่ย 2-3 หมู่บ้านเนี่ยจะไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ป้าก็จะต้องทำก๋วยเตี๋ยวกินเองซะส่วนใหญ่ บางครั้งนะคะ เราก็จะฝากเขาซื้อบ้าง หรือไม่ได้เข้าในอำเภอในตลาดนะคะ ก็จะซื้อกินบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะต้มกินเองที่บ้านค่ะ วันนี้นะคะก็จะต้มเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกับเส้นหมี่นะคะ ป้าก็จะใส่ผักคะน้าด้วย แล้วก็จะมีลูกชิ้นเนื้อนะคะ แล้วก็จะใส่แคบหมูนะคะ ที่เป็นแบบแคบพองแบบโบราณนะคะ ที่ติดมันนะ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ วันนี้จะเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ก็คือเป็นผงสำเร็จนะ แล้วก็เอามาต้มนะคะ แล้วก็ใส่เส้นใส่ผักลงไป ใส่เนื้อใส่หมูลงไปอย่างเงี้ย แต่วันนี้แม่ค้าหมูเขาหยุดแล้วป้าก็ไม่ได้ซื้อหมูชิ้นไว้นะคะ ก็เลยกินแบบแค่นี้พอใส่ลูกชิ้นก็อร่อยแซ่บ เราจะเห็นว่าในถ้วยในชามกองกลางนะหรือชามกลางนะจะไม่ค่อยมีน้ำใช่ไหมจริงๆแล้วอยู่ในหม้อนะมันเต็มเลยนะ แต่ว่าลุงมนเพิ่นเทใส่ในถ้วยของเพิ่นแยกไว้แล้ว ลุงมนก็จะเอาไปเป่าพัดลมให้มันเย็นไวๆไง ทีนี้เราก็เลยมากิน ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วน้ำก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละ ไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะ กินง่ายๆ แล้วป้าเอากินกับข้าวด้วยนะ เป็นคนมักกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก็เลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวบ่อยมาก แล้วก็ขนมจีนบ่อยเหมือนกัน ป้าเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะกินเมนูก๋วยเตี๋ยวนำบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะคะ หรือเป็นขนมจีน จริงๆแล้วก็ชอบค่ะ ชอบกินนะคะ เป็นเมนูที่จานเดียวแต่ว่าอร่อยนะคะ แต่ว่าวิธีการทำก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดคนไหนสะดวกซื้อก็ซื้อเลยนะคะ ก็คือมันจะอิ่มอร่อยแล้วก็ง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะ ทีนี้ของบ้านป้าน่ะมันไม่ค่อยมีตัวเลือกเท่าไหร่นะคะ เราอยู่ไกลตลาด แล้วก็ในชุมชนเนี่ยใกล้เคียงเนี่ยก็ไม่ค่อยมีร้านก๋วยเตี๋ยว เราก็เลยต้องทำเองซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะกินแบบนี้ค่ะ กินกับลุงมน2คน ช่วงนี้ก็จะกินเป็นอาหารจานเดียว ทุกคนก็จะไม่ค่อยเห็นที่มีหลากหลายจานเนาะ เพราะว่าเราก็ปรับเรื่องของการกินด้วยค่ะ แล้วก็หิวเมื่อไหร่ถึงกิน ปล่อยให้ร่างกายมันเรียกร้องมาก่อนอะไรประมาณนี้ <laughs> ทีนี้เราก็กินไปนะคะ สำหรับคนไหนที่ชอบคอเดียวกันนะ ถ้าเกิดได้มาเจอกัน ก็แน่นอน ป้าก็จะต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแน่นอนค่ะ หรือไม่ก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้กินนั่นแหละ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเบิ่งคลิปป้านะ ป้าก็จะกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เก็บเหมือนเดิม แล้วก็ถ้ามีผลไม้บนโต๊ะก็เช่นเดิมคนละครึ่งลูกนะคะ หรือไม่ถ้ามีแตงโมก็คนละครึ่งซี่ครึ่งลูกอะไรประมาณเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีผลไม้นี่แหละ แทบจะทุกวันนะคะ เพราะว่าเริ่มอายุมากแล้วเราก็กินแบบผักผลไม้น้ำนะคะ วิตามินน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็กินอาหารให้อิ่มอร่อย กินอันที่ชอบ ชอบอันที่กิน <laughs> กินในสิ่งที่ชอบนะคะ แล้วก็กินให้อร่อยเด้อ ให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้นำสรรหามานะคะ เพื่อบำรุงร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ขอบคุณ